เราไม่ควรจะไปรีบกินหน่อ นะครับให้เขาเดินมาแต่ว่าถ้าหน่อไหนที่มันขึ้น ในกลางกอเนี่ยก็เอามากินมาบริโภคได้ ผมยังไม่กินหน่อไม้เลยนะ หน่อไม้ ที่ที่มันออกข้างๆไม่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 ตัดเลย นะครับอันที่สองก็คือ ลำแก่ต้องเอาออกเล็กใหญ่ก็ต้องเอาออก ตอนนี้หลายคนเนี่ยเวลาไปตัดไผ่ปิดน้ำ ปิดตรงนี้ หลายคนเนี่ยเวลาตัดไผ่เนี่ย ตัดเฉพาะลำที่ตัวเองอยากใช้แล้วก็บางคนหนักกว่านั้นก็คือ ง่ายตัดก่อน ตัดจากข้างนอก ใช่ไหม พอตัดข้างนอกเนี่ยหมายความว่า ทีแรกคุณตัด มาตัดวันแรกโป้งก้มก็ไม่ยังยังไม่อยากก้มอีกนะ นี่ตัด ตรงนี้ พออีกวันหนึ่ง ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นไผ่มันก็จะไปอยู่ตรงกลางหน่อจะออกมาก็ตัดอีกกินอีก หน่อมันก็เลยไปไปขึ้นข้างในก็เลยแน่นกอเลยแน่น นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือบางคนไม่เคยเอาใจใส่เลยว่า หนึ่งปี เอาใบใส่ไหมเอาปุ๋ยใส่ไหม ตัดไผ่อย่างเดียว ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เลี้ยงไผ่ให้เหมือนกับคนในครอบครัวเลย ปีนึงเออสามสิบบาทกอนะ ที่วัวสองกระสอบ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็กวาดใบไม้ใส่แต่ตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเทคโนโลยีมาใช้นะครับตรงเนี้ยไม่ได้กวาดใช้คนกวาดนะเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ เนี่ยคือการจัดการก่อน แล้วก็หลีกเลี่ยงในการตัดลำในช่วงที่เขาออกหน่อ หลีกเลี่ยงเลยนะ จะไม่ไปยุ่งเขาเลย ปล่อยให้เขา ได้ทำหน้าที่ของเขาทางธรรมชาติ
เดือนให้ช่วงไหน
นี่นะเดือนนี้ควรจะรีบทำก่อนผลจะมา
ถ้าถ้าให้ให้ทั้งปีอย่างนี้ได้ไหมครับ
โนด ได้
ขยันเกิน
ทำให้เหมือนทุเรียนยังได้เลยไผ่ นะครับ แต่ ถ้าเป็นไผ่ใช้ลำจำไว้เลยนะ ไม่ควรเดินระบบน้ำ ไม่ควรให้น้ำ มาจากไหนเหตุผล
อ๋อ มันจะ ไม่แข็ง
อ่าเนี่ยไผ่ที่จริง ปล่อยเขาเลยให้เขาพักตัวเพราะฉะนั้นสวนไผ่ที่ เดินระบบน้ำหนึ่งปลูกใหม่ๆสอง ไผ่ที่กินหน่อ สามพวกขยายพันธุ์ พวกขยายพันธุ์ต้องมีระบบน้ำนะ นะครับแต่ถ้าไผ่ใช้ลำโดยทั่วไปเนี่ยต้องมีแรงเพราะฉะนั้นภาคอีสาน ถ้าไปคุยกับคนที่อื่นโอ้ยอีสานแรงแต่ไผ่ชอบ นี่